สวัสดีครับทองพูน
ครับ สวัสดีครับ
เป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเจี๊ยบเจี๊ยบเมื่อคืนเมื่อคืนน้ำหนักเป็นไงมั่ง
ก็สำหรับเมื่อคืนก็ผ่านฉลุยสบายครับเพราะว่าเราก็เตรียมตัวมาดีครับ
อ๋อเหรอ
ได้ประสบได้ประสบการณ์จากครั้งที่แล้วเยอะพอสมควรครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยครั้งที่แล้วที่เราชกเนี่ยมันชกในพิกัดอะไร
เอ่อครั้งที่แล้วเป็นชกในเวทพิกัด ร้อยยี่สิบ ปอนด์ครับผม
ร้อยยี่สิบปอนด์
ครับ
แต่ครั้งนี้อัพน้ำหนักมาต่อยร้อยยี่สิบห้า
ครับผม
เป็นไงครับได้ขึ้นมานี่นี่เป็นน้ำหนักมากที่สุดที่เราเคยต่อยป่ะ
ใช่ เป็นน้ำหนักที่มากที่สุดแล้วครับ
ว้าวถ้างั้นฟังดูครับ
ก็ก็เป็นน้ำหนักที่ทำง่าย
อืม อ๋อคือถ้าเกิดพูดถึงในแง่ของการทำเนี่ยมันมันง่ายอยู่แล้วใช่ไหม แล้วพูดถึงอย่างอย่างอย่างพี่นะอาจจะรู้สึกแบบอ่าอาจจะรู้สึกกังวล
ครับ
มันจะทำให้เราอืดไหม
อืมจะว่ามันมันสบายมากกว่าลดเยอะนะจะว่ามันมันมันจะคล่องตัวมากกว่าด้วยซ้ำ
เออ อ่าฮะ
เพราะเราได้เพิ่มเพิ่มอ่าพละกำลังเราเพิ่มกล้ามเนื้อเราอะไรเงี้ย
อ่า
จะว่ามัน
กินก็มากขึ้น
ใช่ใช่ครับ
โอ้ซอยจุนี่กินมากขึ้นเลยจากเดิมจานหนึ่งเหลือเป็นเพิ่มเป็นสองจานเลย
ครับผม
โอ้โห
พี่ลองรออยู่
<laughs> พี่น้องรออยู่
อ่าไม่เอาอ๋อ
<laughs> แล้วพูดถึงในวันพรุ่งนี้ครับในวันนี้เจอกับ คู่ต่อสู้ของเราทีมู เป็นไงครับเผชิญหน้าครั้งแรกเจอหน้าครั้งแรกเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ความรู้สึกแรกเลยคือ คือเรารู้สึกเป็นมิตรกับเขา
อ๋อ
<laughs> เขาที่ใส่ดีมากเขาที่ใส่ดีมากครับ
อ๋อเขารู้สึกมีไนท์มาก
ครับครับ เป็นก็รู้ เป็นเพื่อนนะครับก็
อืม
บนเวทีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเราเราก็คิดว่าเราสู้กันเต็มที่อย่างแน่นอนครับ
อืม อืมคือบนเวทีก็เป็นเรื่องของหน้าที่นะ
ใช่
อ่าแต่แต่โอเคล่างเวทีรู้สึกจะโอเค
ใช่ใช่ใช่
ก็เป็นเป็นไนท์กับเราว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
พูดถึงในวันพรุ่งนี้เราคิดว่าเกมการชกจะจบแบบไหนครับ
เกมการชกสำหรับตัวเจ๊ยบเองนะเจ๊ยบก็คาดหวังว่าจะชนะน็อกครับผม
อือฮึก็คือ
ก็เพราะเพราะเรา อ่าซ้อมมาเยอะ train มาเยอะมีมีลูกหลากหลายมากขึ้นการเตะการ
อือฮึ
ต่อยการเอ่อมีอาวุธเสริมมากขึ้นไม่ทื่อมีการ relax ตัวเอง แล้วก็ศึกษาคู่ชกมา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 บ้างอย่างเงี้ย
อือฮึ
เราเราก็คิดว่าเราจะสามารถน็อกได้บวกกับ
อืม
กำลังใจ
อือฮึ
แล้วก็ เอ่อ ความมั่นใจของตัวเองคิดคิดว่านั้นครับเราจะน็อกครับ
อือฮึแต่พูดถึงเนี่ยเท่าที่เราศึกษามาซึ่งอาจจะข้อมูลเอาจริงๆนะหลายๆคนก็ก็อยากจะรู้ข้อมูลของตีมูนะก็เหมือนข้อมูลกันจะน้อยแต่เท่าที่เราศึกษามาหรือหรือดูมาเนี่ย เขามีอะไรที่น่ากลัวครับ
ก็สำหรับตัวเจี๊ยบมองแล้วว่าก็มีหมัดบวกขวาครับเขาจะมีบวกขวาตลอด
อือฮึ
ไม่ว่าเราจะออกอาวุธอะไรไปเขาจะมีหมัดบวกขวามาตลอด
อือฮึ
ครับ เราก็ระวังตรงนั้นครับ
อืม
ซึ่งซึ่งอย่างอื่นเจี๊ยบก็มองว่า อ่าจะสามารถรับมือได้ ได้สบายครับ
รู้สึกว่าใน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 การเก็บตัว
ครับ
ทางอดีตคู่ต่อสู้ของเราเอลิสเนี่ยฮะรู้สึกว่าจะเดินผ่านไปผ่านมาเหมือนกัน
ครับ
ได้เจอหน้าไหมฮะ
ก็เจอเจอทักทายกัน
อ่ะฮะ
เป็นเพื่อน
ครับผม
กันครับ
เอลิสได้พูดอะไรไหมครับ กับเรา
ก็ ก็ให้เราโชคดีอะไรเงี้ย
อ๋อก็อวยพรในฐานะเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ
ใช่
โอเคสุดท้ายนี้แล้วครับวันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ก็จะเจอจะจะเจอกับทางด้านของตีมูแล้วอยากจะฝากบอกอะไรถึงแฟนๆมวยที่รอเชียร์เราอยู่ด้วยครับ
ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้เจี๊ยบด้วยนะครับก็ครั้งนี้ก็พร้อมจะมากู้ศรัทธาครับพร้อมจะนำเสนอผลงานชิ้นใหม่แบบทองพูนอัปเกรดให้ดูแล้วครับรอบนี้ก็มั่นใจมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ฝากเชียร์ชาวไทยเราด้วยนะครับสามคนครับก็มีพี่พี่เสมาเพชรแล้วก็วันเดอร์เกิร์ลครับก็ฝากเชียร์ทุกๆคนที่ ประเทศไทยเราด้วยครับก็มวยไทยเราจะต้องมีชื่อเสียง มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับขอบคุณมากครับพรุ่งนี้ขอให้วันของเรานะครับ
แก ขอบใจมาก ครับ
โอเค
เดี๋ยวขอขอเพิ่มเติมนิดนึงพี่หลองได้สอนอะไรพิเศษไหมมีอาวุธไม้ตายอะไรพิเศษไหม
ก็สำหรับพี่พี่หลองก็คือเป็นการสอนลูกเตะก้านคออะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อครับ
อ่า relax ตัวเองอะไรเงี้ยลูกหลากหลายลูกหลอกหลอกอ่าหลอกคู่ต่อสู้ให้ให้จับทางเราได้ยากขึ้นครับก็พี่หลองก็ช่วย แล้วก็แล้วก็ยังย้ำเตือนเสมอก็คือ อย่าลืมซอยจุพี่นะอย่าลืมซอยจุพี่นะ
ซอยจุ กิโลกิโลซอยจุกิโลอ่าเนื้อเนื้อกิโล
โอ้รอบนี้ก็กะว่าจะเอาให้หนำเลยครับ
เอาให้นะ
เอาให้หนำเลยเอาไม่จำกัดเลยสั่งเท่าไหร่ก็ได้เลยครับรอบนี้
โจนาธานอยากให้พูดถึง
โอเคเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนไปขอดูกล้ามท้องนิดนึงดิรู้สึกว่างวดนี้คือฟิตฟิตมากเลยนี่โอ้โหเป็นไง
เขาพูดประมาณว่า เค โอยกแรกแล้วก็อัน
โอเคครับขอให้โชคดีพรุ่งนี้ครับ
ถ้ามีเข็มขัดก็จะแจ๋วเลย
ครับ
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากเจี๊ยบขอบคุณครับ